นี่นะคะเพื่อนๆเข้าสวนวันนี้ก็ได้แค่นี้นะคะ ได้เรดิชได้ <laughs> อันนี้หน่อย สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาอีกแล้ว ดูผลไม้ผักผักผัก ดูผักยาย อ๋อไม่ไหว ขนาดฝนตก ดูดิเมื่อวานถ้าใครได้เห็นคลิป ดินยังเปียกๆอยู่เลยวันนี้แห้งหมดแล้วเนี่ยจริงๆจะมาเก็บผักเห็นไม่ไหวทนไม่ไหวเลยต้องหิ้วน้ำมารดดูเพื่อนๆ <laughs> หิ้วน้ำจากตรงโน้นนะ มันกระมัง รดมันหน่อยโอ้ยดูเพื่อนๆ นี่มันแห้งแล้งโอ้ยร้อนก็ร้อน เห็นผักชีลาวเด็ดหน่อย ให้เขาแตกยอดใหม่ จะไปกินวันนี้จะทำ น้ำยาขนมจีนนะคะ นี่ถอนเรดิช มีอะไรก็ เอาไปเลย นี่ ถอนไปเลย ถอนไปเลย เพราะว่า ร้อนๆอย่างนี้ไม่ต้องเอาไว้หรอกเพื่อนๆแล้วเขาจะแก่หมด น้อยๆก็กินน้อยๆไป ให้เขาใหญ่ตามมา เพราะว่า เนี่ยอย่างนี้ไม่โตแล้วแหละ เพราะอากาศมันร้อน โอ้ยไหนล่ะนี่ โอ้ย มาทั้งต้นเล็กด้วย ปิดไว้ก่อนจะรอดเปล่า ไม่รอดก็ปล่อย จริงๆก็เอาไปกินได้นะใบ อุ้ย นี่ ขึ้นเองนะเนี่ยผักชีลาวได้นิดหน่อยหอมๆก็ยังดีเนาะขนมจีนเนาะ <laughs> จะกินขนมจีนยังไม่ได้หรอกแต่ว่า จะกินเส้นอย่างอื่น โอ้ยอย่ามาจริงๆยายจะมาไว้นั่น <laughs> พอรดน้ำก็เห็นอันนี้มันล่อหูล่อตาถอนหญ้าออกแล้วมันเห็น <laughs> ถอนหญ้าออกแล้วมันเห็นนี่ นี่ ไม่ได้ตั้งใจจะมาถอนเรดิชเด้อสิบอกให้จะมาเก็บใบโหระพา เจอเรดิช เดี๋ยวก่อนนะยายขอเข้าร่มก่อนเดี๋ยวมาใหม่ <laughs> ขอพักเข้าร่มก่อนเดี๋ยวมาใหม่ นี่ นี่ อ้าวพลาดไปได้ไงนี่ <laughs> ไปต่อ มันจะเป็นลมไหมนี่เมื่อกี้มารด แมลงวะแมลง <laughs> แมงลัก รดพริก เดี๋ยวเด็ดแมลงแมงลักขอถั่วหน่อยเฮ้ยนี่ถั่ว มันจะแก่หรือว่ามันจะ โดนแดดเผาเนี่ยเพื่อนๆ เก็บเอา อันนี้ อันบนๆที่ว่ามันไม่สวย อันสวยๆยายไว้ทำพันธุ์ เอาไว้ทำพันธุ์ ปีนี้ไม่ไหวไม่ไหว หมดไวเหมือนกันนะปีที่แล้วยังได้กินนานกว่านี้เลย รักเร่ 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 ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา ป๊าดดำหมดเลยบัดนี้ ขอไปใส่เสื้อแขนยาวก่อนได้ไหมไปเอา โอ้ยเดินไปก็ลำบากอีก ต้องอ้อมอีก ไม่ไหวเพื่อนๆจริงๆนะยายขอไปใส่เสื้อแขนยาวก่อนร้อน มาไปใส่เสื้อมาแล้วทีนี้ก็จะเอาแมงลักนะคะ เด็ดให้หมดเลย ตรงไหนที่จะออกดอกเด็ดให้หมด นี่ยายขอเด็ดก่อนนะคะ ไปกินกับขนมจีนยังไม่ได้ทำเลยเก็บผักก่อนแล้วเฮ้ย มันจะได้กินไหมเนี่ย เฮ้ยหอมดมดิดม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 เพื่อนๆดม เฮ้ย คนเมืองไทยไม่เท่าไรหรอกแต่คนเมืองนอกเด้ จะบอกให้ เฮ้ยได้แค่นี้นะ เมืองนอกอะนะ อันนี้ยายว่าเอาไว้เอาเม็ดเขา แต่ว่าไม่รู้ว่าต้นเดียวกันหรือเปล่า ถ้าเราเอาไว้ให้เขาออกดอกเอาไว้เม็ดมันจะแก่ แล้วมันก็จะไม่แตกยอดมาอีกเนาะ แต่ว่าเราจำเป็นต้องเอาไว้เพราะว่าเรา จะเอาเม็ดเขา ยายเขาเก็บก่อนเด้อ ปลาแมงลักก็มา เดี๋ยวไปเอาแครอทก่อน ไปเอาแครอท โอ้ยจะไปเอาแครอทนี่กะหล่ำปีกะหล่ำปี ดูกะหล่ำก่อนเพื่อนๆ โอ้ย เอาไหน อู้ เอาอันนี้ดีกว่าน้อยๆดี กะหล่ำปีนะคะ เอากะหล่ำ สีม่วงหรือสีนี่นี่สีม่วงไม่เอาสีนี้ดีกว่า เดี๋ยวก่อนมา โอ้ย ตัดออกข้างบน เนี่ยยายคอยไปเลาะ ข้างนอกดีกว่าไปเลาะให้เป็ดกิน นะนั่งเก็บกะหล่ำเลี้ยวไปเห็นพริกสเปน เอาหน่อยเพราะว่า เอาไว้เดี๋ยวมันแก่ เก็บไปเลย นี่นะคะ เก็บไปเลย เพื่อที่จะได้ออกลูกใหม่อันนั้นเอาไว้ เป็นพันธุ์นะคะ เราก็เก็บลูกใหญ่ๆหน่อย ไปกินเพื่อที่เขาจะได้ ออกลูกใหม่ๆมาให้เรากิน นะคะ ยังไม่ใหญ่ก็ต้องไม่ต้องเก็บ นี่ต้นนี้เยอะมากเลย จะล้มแล้วเดี๋ยวยายฝนตกมาวันเดียวจะล้มเดี๋ยวยายจะไปเอาอะไรมา ให้เขาขึ้นก่อนโอ้มันยังไม่ใหญ่ตัวนี้ เดี๋ยวไปเอา เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม้มาค้ำ เอา เด็ดไปเด็ดมาไม่นอ เอาไว้พันเอาไว้พัน ไม่บอกกันมั่งเลยเพื่อนๆ อันนี้อะไรไปอยู่ใน โอ้ยร้อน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  โอ้ไอ้ทานู่อู้ไอ้ทา ปุ๊บเฮ้ยขแมรใจเฮ้ยอัน แบะซะนะ เก็บก่อน อุ้ย นี่แหละเพื่อนๆชีวิตคนทำ YouTube <laughs> กว่าจะได้กิน เพราะถ้าทำกับข้าวก็เหมือนกันพอจะได้กินก็ตั้งกล้องกว่าจะได้จัดมุมกว่าจะได้กับข้าวเย็นหมด <laughs> ชีวิตคนทำ YouTube จะบอกให้นะ เก็บไปเก็บมาโอ้ยแต่ละครั้งก็ได้พอกินอยู่นะเนี่ย ได้เยอะอยู่นะ อันไหนล่ะไว้ทำพันธุ์ อันล่างหรืออันบน เอาไว้สองอันก็แล้วกัน นี่ ไปเพื่อนๆ เอาแครอทโอ้ย มาแย่งเขากิน มาแย่งเขากิน มาแย่งเขากินมาแย่งคุณหนูกิน ปล่อยให้เขากินเขาก็ไม่กินเขาไปกินอย่างอื่นแล้ว เขาไปกินไอ้นั่นแล้ว เขาไปกินบีทรูท ยายถอนไปแล้วเดี๋ยวยายจะไป เลาะเอาใบเอาให้เป็ดกินอันไหนน้อยๆ ดินมันเปียกเลาะสบายเลย โอ้ยเนาะมันจะหกกี่รอบเนี่ยเพื่อนๆ ผักเก็บมาสดๆโอ้ ผักเก็บมาสดๆช้ำหมดเราว่าจะมานั่งเลาะมานั่งตัดใบออกดู เดี๋ยวใบเรดิตยายก็จะตัดออก โอ้ยดูดิ ดูหน้ายาย มันร้อนเนาะ อ่ะ ดูแค่นี้ จะมาเลาะนี่ เลาะใบออกเดี๋ยวจะเอาไปให้เป็ด ไปเป็นอาหารเป็ดอาหารไก่เนาะเพื่อนๆ เข้าสวนวันนี้ก็ได้ อุ้ย คลองเอียง โอ้ขนาดโทรศัพท์ยังร้อนเลยอ่ะเพื่อนๆ ขนาดโทรศัพท์ยังร้อนเลย แครอทก็ เลือกเอาอันไหนใหญ่ๆอันไหนไม่ใหญ่ก็ทิ้งไป โอเค อันไหนไม่ใหญ่เราก็ให้เป็ดไก่กิน เราไม่ได้ทิ้ง เนาะ โอ้ยจะบอกให้นะเพื่อนๆช่วงนี้ เป็ดไก่ใหญ่น่ะ ชอบแบบนี้มากกว่าอาหารตัวเองอีก ไอ้ท้าสกปรก เพราะว่า มันไม่มีอาหาร เขียวๆให้เขากินอ่ะมันไม่มีหญ้าเขียวๆให้เขากินโอ้ยถ้าได้หญ้าเขียวๆนะ ชอบเลย ดูได้ท้า นี่ออกมาโชว์ <laughs> โอ้ยออกมาโชว์ก่อน นี่แหละเบื้องหลังการถ่ายทำ YouTube นะคะนี่คือเบื้องหลัง ออกมาโชว์ให้มันสวยๆลืมเอา <laughs> ใบฟักทองมารอง นี่แหละเบื้องหลังการถ่ายทำ YouTube นะคะ ต้องทำให้มันสวยๆนี่แหละการถ่ายทำ YouTube นะ <laughs> นี่นะคะ อันนี้จริงๆก็ จะเอาไว้ให้มันสวยก็ได้เนาะ ใบนะคือเวลาเราไปกินมันก็จะสวยๆแต่ว่าไม่เอาเราจะเอาให้เป็ดให้ไก่เรากิน ดีกว่า เอาไปโชว์ ดีกว่าเอาไปโชว์เราก็เอาไว้ให้เป็ดให้ไก่เรากิน นี่นะคะ นั่นในอาหารเป็ด <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆเข้าสวนวันนี้ก็ได้ แค่นี้นะคะ ได้เรดิชได้ <laughs> อันนี้หน่อยนึงผักชีลาวแครอทถั่ว พริกสเปนแมงลัก แล้วก็กะหล่ำนะคะ ได้อาหารเป็ดอีกต่างหากเนาะเอาอะไรมากมายไป แต่โว้ยไปทำขนมจีนเมื่อไรจะได้กินเนี่ยเพื่อนๆเนาะนี่แหละชีวิตชนบทแบบพอเพียงนะเพื่อนๆยายถึงว่านะความสุขอยู่ที่เราสร้างเอาเองเนาะเพื่อนๆอยากให้สุขก็สุขอยากให้ทุกข์ก็ทุกข์ เอาอะไรมากมายชีวิตคนเรา เนาะ คิดถึงคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ